สวัสดีครับน้องๆผมชื่อภูดิท คณาธีรกุลนะครับชื่อเล่นชื่อแอ้ม นะครับเคย เป็น สมาชิกของชมรมปาฐกถาและโต้วาทีนะฮะรหัส28นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมทำกิจกรรมนะฮะเป็นคณะกรรมการในชมรม นะในปีพ.ศ. 2530นะครับนะอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะปัจจุบันก็ทำอาชีพเป็นมัคคุเทศก์ นะเรียกว่าเป็นมัคคุเทศก์อาชีพ นะครับนะทำอาชีพนี้มาอยู่ประมาณสัก30 กว่าปีกันได้ละนะครับก็ไม่ได้ เปลี่ยนรายในการที่จะทำงานในด้านอื่นเลยนะครับอยากจะชักชวนนะครับน้องๆนักศึกษาใหม่ๆนะครับที่สนใจในเรื่องของการพูดหรือศิลปะการพูดนะครับเพื่อที่เอาไปใช้ประกอบกับอาชีพของตัวเองหรือใช้กับชีวิตประจำวันหรือใช้เจรจานะหลากหลายสาขาอาชีพนะครับนะชมรมปาฐกถาและโต้วาทีนะครับ นะถือว่าเป็นอีกชมรมหนึ่งที่สามารถจะตอบโจทย์ในเรื่องทักษะการพูดหรือศิลปะการพูดให้กับ น้องๆนิสิตนะครับที่เข้ามาใหม่และกำลังที่จะค้นหาตัวเองว่า หรือต้องการหาคำตอบว่าศิลปะการพูดเนี่ยน่าสนใจอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรมีความจำเป็นอย่างไรนะครับปาฐกถาและโต้วาทีครับ ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคน นะฮะสนใจก็ลองแอดไลน์ Facebook นะหรือ นะถ้ามาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับก็ไปกิจกรรม ห้อง327นะครับนะก็ไปพูดคุยกับ เพื่อนๆนะพี่ๆคณะกรรมการนะครับในการฝึก พูดนะ ในช่วงระยะต่างๆได้เลย นะครับนะพวกเรายินดีต้อนรับนะครับ นะเพราะว่าการพูดเป็นสิ่งที่จำเป็นการพูดได้ใครๆก็พูดได้แต่การพูดเป็น ปาฐกถาและโต้วาทีผมว่าตอบโจทย์พวกเราทุกคน นะครับ เรียนเชิญแล้วก็ชักชวนน้องๆนิสิตนักศึกษาใหม่ๆนะครับได้มาร่วมกัน ฝึกอบรมกันที่ชมรมปาฐกถาและโต้วาทีห้อง327มหาวิทยาลัยรามคำแหง คิดพูดทำนำสู่การสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามครับ เจอกันครับ